สวัสดีครับนานแล้วนะครับที่ไม่ลงคลิปวันนี้ นะครับสำหรับคนที่ใช้ Canon เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะครับที่ซับหมึกเต็มนะครับ เปิดดู serial ของ ของเครื่องปริ้นก่อนนะครับว่า มันเป็น serial ไหน เพราะหลายคนนะครับ หลายคนที่ เคลียร์แล้วบอร์ดล็อก เห็น add ไลน์เข้ามาสอบถามกับผมนะครับ ว่าพี่หนูทำแล้วมันล็อกหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันต้องดู serial number ของเครื่องรุ่นนั้นก่อน นี่นะครับ อี ศูนย์ แปด นะครับซับหมึกเต็มแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์เครื่องนี้กันนะครับ โอเคครับผมย้ำเสมอนะครับ การเข้า safe mode Canon จุกจิกมากเรื่องนี้เข้าผิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนไปซื้อเครื่องใหม่บอร์ดล็อกตั้งซ่อม หาช่างยากอะไรมากมายนะครับ แอล เอฟ นะครับ ดูดีๆนะครับเข้า safe mode กดปุ่มตัวนี้แช่ไว้นะครับ กดปุ่ม power กดไปหกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกปล่อยมือครับ ปล่อยมือ รุ่นนี้มันมันล็อกยากอยู่นะครับถ้าไม่ทำมั่วจนเกินไป มันไม่เหมือนตระกูล G นะครับ ตระกูล G นี่คือล็อกเยอะมาก ผมเจอลูกค้า ล็อกมาบ่อยโอเคนะครับ ไฟนิ่งแบบนี้ ใช้ได้ นะครับใส่กระดาษไว้สัก แผ่นหนึ่ง หรือสองแผ่นก็ได้นะครับ เผื่อเวลาเคลียร์ โอเค
เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งปริ้นกันดูนะครับ ว่า เอ่อเนี่ย มันขึ้นตัวนี้เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเอ่อ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวรอสักครู่ครับ สั่งปริ้นมาละ เนี่ยครับ ตัวดูดซับ หมึกใกล้จะเต็มกดปุ่ม start หรืออะไรก็ว่ากันเราไม่ต้องกดปุ่ม start นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นอาการนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเคลียร์กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดตัวนี้ลงก่อนนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับยกเลิกการพิมพ์ไปโอเคผมจะอัพไฟล์นี้ลงให้นะครับสำหรับคนที่ใช้ Canon เอ็ม พี สองแปดเจ็ด รหัส แอล เอฟ นะครับ แกมเคลียร์ขึ้นมาครับ
เดี๋ยวผมถอด
กดโปรแกรมเคลียร์ขึ้นมาแบบนี้
กดโปรแกรมเคลียร์ขึ้นมาแบบนี้
ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับกดเซตเลย
ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับกดเซตเลย
ปึ๊บ
ปึ๊บ
เนี่ยครับจะขึ้นอย่างนี้ปึ๊บ
เนี่ยครับถ้าขึ้นอย่างนี้ปึ๊บ
เครื่องมันก็จะ
เครื่องมันก็จะ กึกกักกึกกักอะไรสักอย่างนะครับ
กดโอเคไป
กดโอเคไป
แล้วก็กดตัวนี้อีกทีนึง
แล้วก็กดตัวนี้อีกทีนึง
เครื่องพิมพ์ก็
เครื่องปริ้นก็
จะเริ่มทำงาน
จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ โอเคปริ้นอะไรสักอย่างออกมาหนึ่งแผ่นนะครับเนี่ย
ก็จะขึ้นแบบ
มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ
อันนี้ศูนย์
อันนี้ศูนย์
ศูนย์หมดเลย
ศูนย์หมดเลย
เนี่ยนะครับศูนย์หมดเลย
เนี่ยนะครับศูนย์หมดเลยแสดงว่าเรียบร้อยครับ
ที่หน้าจอคอมก็จะขึ้น
แล้วที่หน้าจอคอมก็จะขึ้น
ฟังก์ชัน watch finish ครับ
ฟังก์ชัน watch finish ครับเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย กด test print ดูก็ได้ว่ามันจะปริ้นให้เราไหม
กด test print ดูก็ได้ว่ามันจะปริ้นให้เราไหม
ครับกด
โอเคครับกด test print นะครับ เท่าที่ดูตอนนี้คือเครื่องนี้ทิ้งไว้นานนะครับ สีขาดทุกสีเลย ผมต้องมาไล่สีอีกทีหนึ่ง แต่อาการซับหมึกเต็มนี้หายแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นสักอย่างเลย โอเคดีที่สีดำออกนะครับ เนี่ยสีดำออกแบบขาดๆเกินๆนะ โอเคนะครับ เครื่องก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็ปิดเครื่องปริ้นครับ ปิดเครื่องปริ้น
ส่วนโปรแกรมนี้ก็โอเคไปนะครับปิดไปเลย
ส่วนโปรแกรมนี้ก็โอเคไปนะครับปิดไปเลย
โอเคเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย
สำหรับส่วนโปรแกรมนะครับ
สำหรับส่วนโปรแกรมนะครับ ทีนี้เราก็มาเปิดเครื่องปริ้นดูนะครับ ว่ามันยังจะขึ้น เลขเดิมอยู่หรือเปล่า เรียบร้อยนะครับเครื่องทำงาน เสร็จสับเลย โอเค ดูวิดีโอดูให้จบนะครับ เพราะถามมาบางครั้งผมอาจจะยุ่งอยู่ตอบช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมคิดว่าผมลงไว้ค่อนข้างที่จะครบทุกอันนะครับครบทุกขั้นตอนที่ที่ทำจริงๆเลยไม่ใช่สร้างภาพ นี่สร้างวิดีโอนะครับทำให้ดูทุกขั้นตอนทำแค่นี้ไม่มีกั๊ก ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ ก็ลองดูนะครับผม โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ละกันเดี๋ยวคลิปหน้ามีปัญหาอะไรที่แปลกใหม่เดี๋ยวผมจะอัพลงให้ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ